ให้ข้อมูลนิดนึงก่อน
ค่ะ
free running ก็คือวิ่งกระโดดไปตามที่ต่างๆให้ต่อเนื่อง
อา
ครับ
แล้วก็เขาเรียกอะไรมีท่วงท่าที่สวยงาม
โอ้ที่ เออ เคยเห็นแบบเมืองนอกเขากระโดดข้ามตึก
ไม่ใช่
ใช่
สูง ๆอันนี้ใช่ไหม?
เออ ๆอันนั้นหวาดเสียวเลยล่ะ
ใช่บางที ลงลูดมาจากเสาธงแล้วก็กระโดดข้ามบ่อน้ำอะไรไปแต่คนนี้ทำที่
อา ค่ะ อือ ๆ ๆ
MRT ไทยครับ
โอ
นี่คือ
โอ้
้
นัด
โฮ
นัด free running
ค่ะ
นะครับก็นี่แหละครับที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT แห่งหนึ่งก็แล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายไปลงโซเชียลมีเดียตัวเองเขาบอกโอ้โหพี่ปกติผมก็ทำคอนเทนต์น่ะนะ
ครับ
ผมก็จะถ่ายสักยี่สิบสามสิบวิเนี่ยพี่
โอ้โฮ นัท แต่นัทดูดิ
เออ
คนอื่นที่ขึ้นบันไดเลื่อน ลงบันไดเลื่อนอยู่เขาตกใจเลยอะ
โอ้พี่น้ำแข็งนะก็ไม่คิดว่าจะดราม่าดักหนักขนาดนี้เขาโพสต์ขอโทษนะครับคุณผู้ชมข้อความบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับคลิปสไลเดอร์ที่กำลังเป็นข่าวดราม่าในตอนนี้เพื่อนๆที่ทักมาผมยังไม่ได้ตอบขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับส่วนคลิปนี้ผมปิดสาธารณะเรียบร้อยแล้วจะเห็นเฉพาะ
เออ
อ๋อ
เพื่อนผมเท่านั้น
แล้วเขาไม่โดนลงโทษอะไรเลยเหรอ?
โอ๊ย
เออ
พี่ แต่ต่อให้เห็นเพื่อน เพื่อน เพื่อนในเฟซเห็นเท่านั้น เนี่ยมันออกมาเป็นข่าวแล้วไง
อ่าแต่ว่ายังไงเรื่องเรื่องของค่าปรับอะไรเนี่ยอย่าติดต่อมาเลยนะครับผมขอโทษจริงๆครับไม่ทันแล้วนัดเอ้ย
ติดต่อไปใช่ ใช่ไหม?
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยสั่งการให้ตรวจสอบจนพบว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นและยังมีการนำข้อมูลไปลงโซเชียลมีเดียอีกนะครับจึงแจ้งความ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ดูไว้นะนะครับขาคอนเทนต์ทั้งหลายคือ ที่นี่ประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ลองลองพิจารณาดูให้รอบคอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเสียค่าปรับแล้วก็มีการทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยก็กำหนดมาตรการป้องกันเพิ่มเติมเลยนะเดี๋ยวจะเพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งนะครับพวกไอ้เสากีดขวางอะนะไม่ให้มีการสไลด์ไม่ให้ลอกเลียนแบบรวมไปถึงจะเน้นย้ำเรื่องการสื่อสารด้วยว่าการใช้บันไดเลื่อนให้ปลอดภัยต้องใช้ยังไงฮะ
อืม จริง ๆ คนเล่น
ค่ะ
Free Running บางทีมีวัตถุประสงค์เพื่อโพรโมตการท่องเที่ยวก็มีนะ
อ่าใช่
เพียงแต่ว่าต้องขออนุญาต
ใช่
ค่ะ
เจ้าของสถานที่ก่อน
ครับ